สวัสดีครับทุกคนผมนิก NKinJapan ครับวันนี้เดี๋ยวเราไปจับฉลาก ICHIBANKUJI กันดีกว่านะครับซึ่งวันนี้นะครับจะเป็นฉลากของอนิเมะเรื่อง My Hero Academia ครับผมไม่ได้ไปจับฉลากของ My Hero มันนานมากๆแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ line up เขาน่ารักจริงๆครับผมก็เลยคิดว่าจะไปจับครับ line up ในครั้งนี้นะครับจะมีชื่อว่า 二人のあこがれ นะครับนั่นก็หมายความว่าเป็นความใฝ่ฝันของเด็กน้อยทั้งสองคนนะครับก็จะมีฟิกเกอร์ของเดกุกับบาคุโกะตอนเด็กซึ่งผมอยากได้มากๆเลยนะครับฉลากในครั้งนี้นะครับ1ล็อตจะมีทั้งหมด 80 ใบราคาใบละ 750 เยนแล้วก็จะมีฟิกเกอร์ทั้งหมด 9 ตัวด้วยกันนะครับรางวัลจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูข้อมูล line up ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันที่รางวัล A กันดีกว่านะครับรางวัล A จะเป็นรางวัลฟิกเกอร์ของออรุไมครับ1ล็อตเนี่ยจะมีทั้งหมด2รางวัลครับ ต่อมานะครับรางวัล B จะเป็นรางวัลฟิกเกอร์ของเดกุครับ1ล็อตจะมีทั้งหมด1รางวัลครับแล้วก็รางวัล D ฟิกเกอร์ของบาคุโกะครับ1ล็อตก็จะมีทั้งหมด2รางวัลครับ ต่อมาครับรางวัล C กับรางวัล E เป็นรางวัลที่ผมอยากจะได้มากที่สุดนะครับนั่นก็คือฟิกเกอร์ของเดกุกับบาคุโกะครับแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีอย่างละ2รางวัลครับ ต่อมารางวัล F ครับจะเป็นแก้วน้ำแบบมีฝาปิดนะครับก็เลือกลายไม่ได้ครับใน1ล็อตก็จะมีทั้งหมด18รางวัลครับ ต่อมานะครับรางวัล G ครับเป็นเซตแฟ้ม2ใบนะครับใน1ล็อตเนี่ยก็จะมีมากถึง26รางวัลครับแล้วก็เป็นอีก1รางวัลที่สามารถที่จะเลือกลายได้นะครับลายสวยๆเพียบเลยครับทุกคน แล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นรางวัล H ครับเป็นรางวัลผ้าเช็ดมือขนาดเล็กนะครับเลือกลายได้ครับ1ล็อตก็จะมีทั้งหมด27รางวัลครับแล้วนี้ก็จะเป็นรางวัล last one นะครับเป็นฟิกเกอร์ของออโรไมนะครับจะเหมือนกับรางวัล A แต่ว่าสีพิเศษครับเป็นเวอร์ชันของ metallic นะครับคนที่จับฉลากใบสุดท้ายก็จะได้รางวัลนี้ไปครับและนี่ก็คือข้อมูลฉลากทั้งหมด80ใบครับ รางวัลที่ผมอยากจะได้มากที่สุดในวันนี้นะครับนั่นก็คือรางวัล C ฟิกเกอร์ของเดกุแล้วก็รางวัล E ฟิกเกอร์ของบาคุโกะตอนเด็กนั่นเองครับวันนี้ก็เลยตั้งใจคิดว่าอยากจะจับจนกว่าจะได้2ตัวละครนั้นนะครับแต่ว่าผมจะจับทั้งหมดกี่ครั้งแล้วได้หรือไม่ได้นั้นเดี๋ยวไปลุ้นพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ที่ช่องของผมมีระบบ Super Thanks แล้วก็ระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้กำลังใจหรือว่าสนับสนุนช่องของผมนะครับก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่รายละเอียดใต้คลิปเลยครับ
すいません。マイヒーローアカデミアの一番くじはどんな状態残ってるんですか？あ、じゃあ、とりあえず10回でお願いします。はい。
10 回しますか？
はい。
はい。総合レジ7番お願いします。
はい。
あ、お願いします。
スイカしていいですか？
あ、はい。
6ですね。
ありがとうございます。
1、2、3、4、5、6。この2で、これは返します。
ありがとうございます。
はい。
はい、ありがとうございます。で、こちらが住所ですね。
ありがとうございます。はい。
4845円です。
お願いします。
こちらです。
ございます。はい。
で、こちらから2個お願いします。
じゃあこれでありがとうございます。
ありがとうございます。
746円。ありがとうございます。どうぞ。いらっしゃいませ。このままでいいですか？
はい。
170円。
はい。ありがとうございます。
กลับมาแล้วครับทุกคนเป็นไงกันบ้างครับกับการจับฉลากของผมในวันนี้ครับต้องบอกว่าโชคดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าไปเจอร้านที่เหลือดีมากๆครับเหลือเพียงแค่25ใบเท่านั้นนะครับแต่ว่าเหลือฟิกเกอร์รางวัล A รางวัล C แล้วก็รางวัล E ตัวที่ผมอยากได้ครบเลยนะครับตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะจับจนกว่าจะได้ C กับ E นะครับแต่ไปๆมาๆก็ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับก็เลยจะต้องเหมาเอา last one มาด้วยเลยครับสรุปก็คือได้ฟิกเกอร์มาทั้งหมด4ตัวจากการจับฉลาก25ครับต้องบอกว่าพอใจมากๆเลยครับวันนี้ได้ของมาเยอะเลยนะครับถ้าทุกคนอยากรู้แล้วว่าผมได้อะไรมาบ้างแล้วฟิกเกอร์ข้างในจะมีความสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูรีวิวพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รางวัล H ดีกว่านะครับรางวัลผ้าเช็ดมือครับผมได้มาทั้งหมด10รางวัลครับแล้วก็มีซ้ำด้วยนะครับก็เลยได้มาทั้งหมดแค่6ลายเท่านั้นเองครับลายแรกนะครับเป็นของ UA High School ครับสัญลักษณ์ของตราโรงเรียนนะครับลายที่2ครับของเดกุครับข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับลายที่3ของ Ender Wow นะครับผมได้ซ้ำมา2อันหน้าหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับลายที่4ของ Eraserhead ครับด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับลายที่5นะครับของ Todoroki Shoto ครับผมก็ได้ซ้ำมา2อันด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับแล้วก็ลายสุดท้ายนะครับของ Ochako ครับผมก็ได้ซ้ำมา2อันครับด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นลายแบบนี้ครับต่อไปนะครับรางวัล G ครับเป็นเซตแฟ้ม2อันนะครับผมได้มาทั้งหมด8รางวัลครับแล้วก็ได้มาทั้งหมด6ลายครับอันแรกนะครับก็จะเป็นเดกูแบบซูมหน้าครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นบาคุโกะแบบซูมหน้าเหมือนกันครับลายที่2นะครับเป็นเดกูแบบครึ่งตัวครับด้านหลังก็จะเป็นบาคุโกะแบบครึ่งตัวเหมือนกันครับลายที่3นะครับจะเป็นออรุไมแบบหันหลังเบ่งกล้ามนะครับซึ่งด้านหลังก็จะเป็นบาคุโกะแบบเต็มตัวครับลายต่อมานะครับเป็นออรุไมแบบเต็มตัวด้านหน้าครับซึ่งด้านหลังก็จะเป็นของเดกูแบบเต็มตัวครับลายถัดมานะครับจะเป็นตัวละครครบ3ตัวอยู่ในแฟ้มอันหนึ่งนะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นสัญลักษณ์ของตราโรงเรียนครับแล้วก็ลายสุดท้ายที่ผมได้มานะครับจะเป็นออรุไมแบบเต็มตัวเหมือนกันครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นเดกุตอนเด็กครับน่ารักมากๆเลยนะครับต่อมาครับทุกคนเป็นรางวัล F ครับแก้วน้ำแบบมีฝาปิดนะครับผมได้มาทั้งหมด4รางวัลครับและอัพก็จะมีทั้งหมด8สีตามนี้เลยนะครับก็หวังว่าจะได้มาไม่ซ้ำแล้วกันครับไปลุ้นกันดีกว่าครับมาครับทุกคนเรามาดูกันที่กล่องแรกกันดีกว่าครับจะได้ของใครครับ1 2 3ชุบสีขาวสีขาวของใครครับเป็นตราสัญลักษณ์ของโรงเรียน UA นะครับนี่ครับก็จะเป็นแก้วพลาสติกนะครับเดี๋ยวขอแกะออกมาดูข้างในดีกว่านะครับอ๋อเป็นแก้วแบบพลาสติกธรรมดาครับแล้วฝาตรงนี้ก็กดเปิดได้แบบนี้ครับไม่แน่ใจว่าเอาไปใส่อะไรได้บ้างนะครับอย่างนี้เอาไปใส่พวกเครื่องปรุงอย่างเช่นน้ำตาลเกลืออะไรอย่างนี้น่าจะได้นะครับหรือไม่ก็ใส่ของแบบกระจุกกระจิกครับดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าดูสวยดีครับอันนี้ก็น่าจะไปเกี่ยวกับตัวชั้นวางอะไรได้สักอย่างนะครับไอเดียดีครับเพราะว่าไม่เคยเห็นแก้วแบบนี้มาก่อนเลยครับเดี๋ยวเรามาดูลายถัดไปกันดีกว่าครับมาครับทุกคนอันที่2ครับขอแค่ไม่ซ้ำครับมาครับ1 2 3ชุบ สีแดงครับ เป็นของ Enderwall ครับ จริงๆแก้วข้างนอกไม่มีอะไรนะครับ มันเป็นสี plain ๆครับ ส่วนที่ทำให้รู้ถึงตัวละครก็คือด้านบนนะครับ ตัวที่เป็นฝาปิดนะครับ อันที่2สีแดงของ Enderwall ครับ ต่อมาครับ เรามาลุ้นอันที่3กันดีกว่าครับ มาครับ 1 2 3 ชึบ โอ้ สีเขียวน่าจะเป็นของเด็กกุใช่ไหมครับ เป็นของเด็กกุจริงๆด้วยครับ ข้างในก็จะเป็นสีออกเขียวๆแบบนี้นะครับ ด้านฝาด้านบนก็จะเขียนว่าเด็กกุครับ เปิดปิดได้แบบนี้เลยครับ เรามาลุ้นอันสุดท้ายกันดีกว่านะครับ ยังมีลายที่ยังไม่ได้อีกเยอะเลยครับทุกคน มาครับ มาช่วยกันเป็นกำลังใจให้ผมขอแค่ไม่ซ้ำก็พอครับ 1 2 3 โอ้สีเหลืองครับ ออไมหรือเปล่าครับ เดี๋ยวแกะมาดูข้างในพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ ของออไมจริงด้วยครับ แล้วตัวอักษรของออไมอันนี้สวยนะครับ ดูเป็นดีไซน์ที่ เท่ดีครับ ข้างนอกก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้ครับ แล้วก็เปิดปิดได้แบบนี้ครับ แล้วนี่ก็คือแก้วทั้งหมด4ลายที่ผมได้มาในวันนี้ครับ ต่อมาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูรางวัลฟิกเกอร์กันบ้างดีกว่านะครับ รางวัล E ครับเป็นฟิกเกอร์ของบาคุโกะตอนเด็กครับ แล้วต้องบอกเลยว่าเป็นรางวัลที่ผมอยากจะได้มากที่สุดในวันนี้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นฟิกเกอร์นะครับถึงมี ขนาดเล็กนะครับ แต่ว่าเป็นฟิกเกอร์ที่แพงที่สุดในครั้งนี้เลยครับ เดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกันดีกว่าครับ ทุกคนครับแกะออกมาแล้วครับเป็นฟิกเกอร์เต็มตัวแบบนี้เลยครับ บอกเลยว่าโคตรน่ารักนะครับ เข้าใจแล้วครับว่าทำไมถึงแพงครับ ถึงแม้ว่าขนาดจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าเขาทำคุณภาพออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ฟิกเกอร์ตัวนี้เนี่ยถ้าไม่มีฐานจะตั้งไม่อยู่นะครับ อาจจะเพราะว่าหัวค่อนข้างใหญ่ครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของฟิกเกอร์ใกล้ๆกันดีกว่านะครับ นี่ครับทุกคนเรามาดูรายละเอียดของหน้ากันดีกว่านะครับเขาทำหน้าออกมาได้กวนๆน่ารักมากๆเลยนะครับ ตาโตใช่ครับ แล้วก็ยิ้มปากกว้างเห็นฟันแบบนี้นะครับ ตั้งแต่ทำฟิกเกอร์มาเนี่ยครับของบาคุโกะกับของเดกุฟิกเกอร์ตอนเด็กนี่ยังไม่เคยเห็นค่ายไหนทำออกมาเลยนะครับ ไม่แน่ใจครับ เท่าที่ผมเห็นก็คือยังไม่เคยมีมาก่อนเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวแรกเลยหรือเปล่าครับ หรือว่าถ้าเกิดมีก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยได้ไหมครับ แต่ต้องบอกว่าฟิกเกอร์ตัวนี้นี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับทุกคน คุณภาพดีแล้วก็น่ารักมากๆเลยครับ ใครที่เป็นแฟนบาคุโกะจะต้องอยากได้มากๆเลยใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงมือเนี่ยครับเขาก็กำขึ้นมาสองข้างเหมือนกำลังตื่นเต้นนะครับ ได้เห็นฮีโร่ของตัวเองที่ชอบนะครับ แล้วก็กำลังใส่เสื้อยืดสีดำแบบนี้เลยครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับแหมเขา ปั๊มตาซะเห็นชัดเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นกางเกงขาสั้นสีออกน้ำตาลนะครับ สีกากีครับ นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็กำลังใส่รองเท้าผ้าใบสีน้ำเงินนะครับ คู่ใหญ่เชียวครับ นี่ครับ ต้องบอกว่าเขาทำฟิกเกอร์ออกมาได้ดี แล้วก็น่ารักมากๆเลยนะครับ มีคนเห็นแล้วไม่อยากได้เหรอครับฟิกเกอร์ตัวนี้ครับ นี่ครับ ดูกี่ทีก็ชอบนะครับทุกคน ทุกคนมีความเห็นยังไงกันบ้างก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวผมหมุนให้ดูรอบหนึ่งนะครับ ว่าฟิกเกอร์พอเวลาเราดูแบบว่าครบทุกด้านแล้วจะมีลักษณะประมาณไหนครับ นี่ครับ ก็จะเล็กๆเก็บง่ายนะครับ แล้วนี่ก็คือรางวัล E ครับฟิกเกอร์ของบาคุโกะตอนเด็กครับ ขนาดของฟิกเกอร์นะครับจะอยู่ที่ราวๆประมาณ 11 เซนติเมตรครับ ต่อมาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูรางวัล C กันบ้างดีกว่าครับ รางวัลฟิกเกอร์ตอนเด็กของเดกุนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากได้มากๆเหมือนกันครับ จะได้เอามาตั้งครบเซตนะครับสำหรับบาคุโกะกับเดกุครับ ด้านนอกก็จะมีกล่องแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกันดีกว่าครับ แกะออกมาแล้วเรียบร้อยครับทุกคนก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้ครับ ต้องบอกว่าน่ารักไม่แพ้กับฟิกเกอร์ของบาคุโกะตัวเมื่อกี้เลยนะครับ ใครที่เป็นแฟนๆของเด็กกูจะต้องชอบแน่นอนครับ ขนาดของฟิกเกอร์ก็ตัวพอๆกับบาคุโกะเลยนะครับ ไม่ได้เล็กกว่ากันสักเท่าไหร่ครับ แต่ว่าหน้าตาแล้วก็ความน่ารักเนี่ยไม่แพ้กันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดใกล้ๆกันดีกว่าครับ นี่ครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับกับหน้าของเด็กกูแบบใกล้ๆครับ ตาโตเชียวครับ แล้วข้างในตานี่ก็มีเป็นประกายวิบวับเลยนะครับ เวลาได้เห็นฮีโร่ที่ตัวเองชอบครับ แล้วก็มีกระอยู่ด้านซ้ายด้านขวาของแก้มด้วยนะครับ ยิ้มปากกว้างเหมือนกันครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ แล้วก็ผมก็เป็นสีเขียวสั้นๆแบบนี้ครับ ผมทรงเดิมตั้งแต่เด็กจนโตเลยนะครับสำหรับเด็กกูครับ ตัวหัวนี่ก็จะค่อนข้างแหลมนะครับ ตอนที่เขาใส่มาในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีเอา bubble ห่อมาเพื่อกันกระแทกอีกทีนึงครับ ต้องบอกว่าน่ารักมากๆเลยนะครับสำหรับรายละเอียดของหน้าครับ ทีนี้เรามาดูตรงมือดีกว่าครับ มือก็จะกำทั้งสองข้างเหมือนกับของบาคุโกะเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีฟิกเกอร์ของ All Might ครับ ตัวเล็กๆครับ แม้เขาทาหน้าซะสีเหลืองเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นฟิกเกอร์รุ่นเดียวกับรางวัล A กับ Last One นะครับทุกคน นี่ครับถึงฟิกเกอร์จะดูแปลกๆไปหน่อยแต่ก็เห็นว่าเป็นออรูไมชัดเจนนะครับ แล้วก็เสื้อของเด็กกุครับก็จะเป็นเสื้อสีเหลืองนะครับ แล้วก็มีตัวสัญลักษณ์ตัว M สีแดงอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยครับ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีปั๊มโลโก้ตรงนี้เหมือนกับของบาคุโกะเลยครับ ส่วนกางเกงนะครับก็จะเป็นกางเกงสีออกฟ้าๆอมเขียวนะครับ ขาสั้นครับ แล้วก็มีกระเป๋าทั้งสองข้างนะครับ โอเค แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นรองเท้าผ้าใบสีแดงครับ สีประจำตัวของเด็กกุเลยครับ นี่ครับใส่ตั้งแต่เด็กจนโตนะครับสำหรับรองเท้าสีแดงครับ น่ารักมากๆเลยนะครับทุกคน แล้วนี่ก็จะเป็นฟิกเกอร์ของเด็กกุตอนเด็กครับ เดี๋ยวผมขอหมุนให้ดูรอบนึงแล้วกันนะครับ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ครับ น่ารักนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าคลิปนี้ผมพูดน่ารักไปกี่รอบแล้วครับ แต่มันน่ารักจริงๆครับ อยากให้ทุกคนได้มาเห็นของจริงกับตานะครับ แล้วนี่ก็คือรางวัล C ครับฟิกเกอร์ของเด็กกุตอนเด็กครับ ความสูงของฟิกเกอร์นะครับก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณ 11 เซนติเมตรเท่ากันเลยครับ ต่อมานะครับทุกคนเป็นฟิกเกอร์รางวัล A กับรางวัล Last One ของ All Might ครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมกำลังชั่งใจอยู่นะครับว่าจะแกะหรือไม่แกะดีครับ เพราะว่าผมมีฟิกเกอร์ All Might ตัวใหญ่แล้วนะครับของ Masterlise ครับ ก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาอีกตัวหนึ่งไปทำไมครับ ก็เลยลองลงขายเล่นๆ แต่ปรากฏว่าขายออกทั้ง 2 ตัวไปแล้วครับ ก็เลยอาจจะแกะให้ทุกคนดูไม่ได้นะครับ ถ้าใครอยากจะดูฟิกเกอร์ของจริงเนี่ยก็ย้อนกลับไปดูต้นคลิปได้เลยนะครับ เพราะว่าผมมีถ่ายจากตู้โชว์มาให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ งั้นตอนนี้ผมขอแค่โชว์กล่องข้างนอกให้ดูก็พอ งั้นตอนนี้ผมขอแค่โชว์กล่องข้างนอกให้ดูแล้วกันนะครับว่ากล่องข้างนอกเนี่ยจะมีลักษณะประมาณไหนครับ อันแรกนะครับรางวัล A ครับฟิกเกอร์ของ All Might ครับก็จะเป็นเหมือนกับว่าฟิกเกอร์ที่เป็นของเล่นของเด็กกูตอนเด็กๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาทำดีไซน์ออกมาเหมือนกันเลยครับ ข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นรางวัล A นะครับฟิกเกอร์ของ All Might ครับ ต่อมานะครับทุกคนเป็นฟิกเกอร์รางวัล last one ของ All Might ครับ กล่องแล้วก็ขนาดฟิกเกอร์จะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ ต่างกันแค่สีครับ เพราะว่ารางวัล last one จะเป็นสี metallic นะครับ ก็จะออกแนววิบวับครับ ถ้าใครอยากจะดูฟิกเกอร์ของจริงเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูต้นคลิปได้เลยนะครับ นี่ครับ แล้วนี่ก็จะเป็นกล่องของรางวัล last one ข้างนอกครับฟิกเกอร์ของ All Might สีพิเศษครับ และนี่ก็คือของรางวัลทั้งหมดที่ผมได้มาจากการจับฉลากทั้งหมด 25 ครั้งในวันนี้ครับ ได้ฟิกเกอร์มา 4 ตัวต้องบอกว่าพอใจกับผลลัพธ์ในวันนี้มากๆเลยนะครับ ไม่เสียแรงนะครับที่เดินหาร้านอยู่ครึ่งวันนะครับ แล้วก็ไปเจอร้านสุดท้ายตอนแรกกะว่าจะถอดใจแล้วนะครับ แต่ว่าไปเจอร้านนี้มาก็ต้องถือว่าโชคดีมากๆเลยครับ ทุกคนมีความเห็นยังไงกันบ้างก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมด้านล่างได้เลยครับ ถ้าใครชอบดูคลิปแบบนี้นะครับ ดูผมไปจับฉลาก ICHIBANKUJI นะครับ รีวิวฟิกเกอร์จากอนิเมะเรื่องต่างๆ หรือว่าไปสุ่มการ์ดวันพีซเนี่ย ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมหน่อยได้ไหมครับ อีกนิดเดียวเนี่ยก็จะใกล้ถึง 9,000 และก็จะถึง 10,000 sub แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าถึง 10,000 sub แล้วเนี่ยผมก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปอีกครับ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย